ปกติแล้ว ต้มเลือดเนี่ย เลือดไก่นะครับเลือดหมู ผมเคยเอาไปให้ปลากินแล้ว ปลา ชอบกินนะครับ ตอนหลังก็เลยลองมาเปลี่ยน เลือดอย่างอื่นดูบ้างนะครับเป็นเลือดไก่ เขามีราคาถูกกว่า วันนี้ก็เลย ปลาไม่ค่อยกินนะครับก็เลยแบ่งส่วนหนึ่ง มาทำ เป็น ต้มเลือดไก่นะครับ แล้วก็เลือดไก่เนี่ยมันก็เนื่องจากว่าเก็บไว้ หลายอาทิตย์หลายสัปดาห์นะครับมันก็จะมีกลิ่นนิดนึง วิธีการก็คือเราต้ม ต้มพอสุกนะครับอยู่ที่ ต้มน้ำธรรมดาครับ เพื่อที่จะ ลดกลิ่นหลังจากนั้นก็เอา เลือด ไก่ที่สุกมาหั่น มันเลือดมันจะเป็นก้อนๆนะครับก็มาหั่นให้เป็นก้อนเล็กๆวันนี้เราก็เลย เอามาทำ ในรูปของ แกง ใส่ น้ำกระเทียมดองนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นรสชาติที่แปลกใหม่นะครับ ทีนี้ส่วนอุปกรณ์ อุปกรณ์นี้ไม่ได้ใช้นานนะครับ เพิ่ง ได้ช่วง ปีใหม่มานี้ ก็เลย เอามาลองใช้ดูครับ ไม่ได้ใช้นานหาสายก็ไม่เจอ เป็น หม้อต้ม หมูจุ่ม แต่ว่า ไม่ได้ใช้นานนะครับเอามาใช้ก็เจอปลั๊กแล้วเดี๋ยววันนี้ให้ดู สาธิต การใช้หม้อตัวนี้ผมยังใช้ผิดวิธีอยู่นะครับ สวิตช์นี้จะมี ตัวนี้ก็เราเปิดไฟนะครับ สวิตช์จะมีสองปุ่ม ปุ่มที่มีสองขีดเนี่ย หมายความว่าใช้ไฟต่ำกดด้านขวามือนะครับ แต่ถ้าไปกดด้าน ซ้ายมือจะมีหนึ่งขีด ซึ่งตอนแรกผมเข้าใจผิดว่า หนึ่งขีดเนี่ย คือไฟต่ำสองขีดคือไฟสูงตัวนี้มันกลับกันเลยนะครับ ด้านขวามือที่กด นี่คือ หม้อชนิดนี้ชื่อว่าหม้อ ยี่ห้อ KASHIWA นะครับ ก็ทรงสวยสีฟ้า แต่ทีนี้ วิธีการใช้ ก็ยังเข้าใจผิดอยู่นึกว่ามันมีปุ่มเดียวนะครับ อย่างดูตรงนี้นะครับ ถ้า ปิดไม่เปิดนะก็คือ กดให้อยู่กึ่งกลางครับ กดในลักษณะแบบนี้ครับ แต่ถ้ากดด้านซ้ายมือขวามือนะครับเดี๋ยวให้ดูถ้ากดด้านขวามือ กดด้านขวามือสองขีดนี่คือ การใช้ไฟต่ำนะครับ ใช้อันนี้เป็น หม้อไฟฟ้าของยี่ห้อ KASHIWA นะครับ ก็ ตอนแรกผมนึกว่าสองขีดเนี่ยคือเร่งไฟสองขีดนี่คือ ใช้ความร้อนต่ำนะครับ แบบอุ่นๆ ทีนี้ ถ้ากดด้านขวามือนะครับ กดด้าน กดด้านซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือนี้จะเป็น จะเป็นหนึ่งขีด จะเป็นหนึ่งขีด นี่ครับนี่คือเป็นการเร่งเลยนะครับเนี่ยเป็นการเร่ง ซึ่งเราใช้ตอนแรกยี่ห้ออื่น สองขีดน่าจะเป็นไฟเร่งหนึ่งขีดไฟอ่อนอันนี้สองขีดเป็นไฟต่ำหนึ่งขีดเป็นไฟเร่งอ่านี่เป็นวิธีเทคนิควิธีการใช้หม้อ ยี่ห้อ KASHIWA นะครับอ่า ก็ยังไม่เห็นมีใคร รีวิวนะครับ อันนี้ผมก็ทดลอง อ ใช้ ในค่ำวันนี้ก็คือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะทำ ต้มแกงซุป น้ำกระเทียมดอง แกงเลือดนี่ครับแกงเลือดไก่ อันนี้ก็ ก่อนหน้านั้นก็ทดลองแล้วก็เอามาต้มกาแฟนะครับก็ใช้เริ่มใช้ถูกวิธีตอนแรกยังใช้ผิดนะครับต้ม ต้มน้ำร้อนกาแฟ ตอนนี้ก็เอามาใช้กับน้ำซุป ไม่ได้ใช้นานนะครับก็เลยมา รีวิวให้ดูในเรื่อง ของการ ใช้หม้อต้มไฟฟ้า ที่เป็นทรงสวยแบบนี้ชื่อยี่ห้อ KASHIWA นะครับอันนี้ตอนนี้จะเห็นว่า น้ำก็เริ่มเดือดแล้วก็เริ่มมีเสียงนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำน้ำซุป พอดีในช่วงเย็นเนี่ยผมต้ม เลือดไก่เพื่อที่จะบดผสม ให้ อาหารปลากินอันนี้ลองให้ปลาหมอกับ ปลานิลนะครับ แต่ก่อนเลือดหมูมันกินนะครับเดี๋ยวนี้ก็ เอาเลือดไก่มาให้ปรากฏว่า มันไม่กินนะครับ ก็เลยเอา ส่วนที่เหลือส่วนหนึ่งนะครับเข้ามาทำเป็น อาหารคนแทนนะ อาหารปลาปลาไม่กินก็เป็นอาหารคนนะครับ ก็เห็นว่ามันมีโปรตีนอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเลือดนี้สามารถช่วย เพิ่มธาตุเหล็ก ช่วยเพิ่มเลือดให้แก่ร่างกายทำให้ เลือดเรา มีความเข้มนะครับถ้าเลือดเรามีความเข้มเนี่ย ผิวพรรณ เราก็จะ ดีสดใสมีออร่าอย่างนี้นะครับเพราะนั้นการกินธาตุเหล็ก ด้วยต้มเลือดไม่ว่าจะเป็น เลือดหมูเลือดไก่อะไรก็แล้วแต่นะครับเลือดสัตว์ต้มเนี่ย มีประโยชน์ให้ ธาตุเหล็กที่เกิด ประโยชน์ต่อร่างกายนะครับอันนี้ผมต้มสุกแล้วนะครับเพียงแต่อาจจะทำ ทานในวันพรุ่งนี้แต่ว่า วันนี้สาธิตให้ดูอันนี้น้ำเริ่มเดือดเดือดแล้วนะครับ อันนี้ก็ มารีวิวให้ดูแค่นี้ก่อนนะขออนุญาตปิดนะครับ ปิดสวิตช์นะครับเนื่องจากเราต้มสุกอุ่นเพื่อจะทานในวันพรุ่งนี้ครับ อันนี้ก็ลองดูใกล้ๆนะครับ ส่วนกล้อง ขาตั้งกล้องของผมเนี่ย ตอนนี้มันเขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาเอียงกล้องมุมสูงเนี่ยมัน เอียงเอียงกล้องมุมสูงแบบก้มลงอันเนี้ยมันก้มไม่ได้นะครับ ก็เลยใช้เทคนิค ใช้กล้องหลังถ่ายนะครับเพียงแต่ว่า เราจะต้องใช้เทคนิคบางอย่างที่ ไม่ใช่เป็น กล้องหน้ามุมที่ถ่ายรูปตัวเองนะครับเรา ต้องพลิกมาใช้กล้องหลังนะมันอาจจะมี ตัวจับ บังหน้ากล้องอยู่เราเอามันอยู่ชิดมุมด้านซ้ายสุดนะครับ ก็จะควบคุมปุ่มต่างๆที่อยู่ ขวามือได้นะ วันนี้ก็ มา ฝึกใช้ ขาตั้งกล้องแล้วก็มารีวิวในเรื่องของ หม้อจุ่มไฟฟ้าและเทคนิคการใช้ เป็นของยี่ห้อ KASHIWAนะครับเราอาจจะไม่คุ้นเคยในยี่ห้ออื่น แต่เทคนิคการใช้วันนี้ คิดว่า ทุกคนน่าจะพอรู้อันนี้ต้องใช้ทักษะในการใช้นะครับเพราะว่า มันก็ไม่กี่อย่างแต่ก็ให้เกิดความสะดวกสบายเพราะว่ามันสามารถที่จะต้มทั้ง กาแฟ ตอนนี้ทดลองเอามาต้มทำ แกง หรือว่าต้ม เลือดไก่ กระเทียมดองนะครับ คล้ายๆต้มจืดนะครับเพียงแต่ว่า ลองมาดัดแปลงว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง วันนี้ก็ รีวิวเรื่องหม้อจุ่มไฟฟ้าแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ